ที่ต้องอันนี้เป็นน้ำที่เราต้มไว้เดือดแล้วนะคะที่ว่าที่ เรื่องที่ว่าต้องไปเอา หม้อจากเตาที่ต้มเดือดแล้วมาเพราะว่าเราไม่สามารถตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเอากล้อง เดินไปตรงนู้นได้เนาะเพราะว่ามันยังมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความไม่พร้อมนะคะ อันนี้คือกระดูกหมูอันนี้เป็นกระดูกหมูเล้งนะส่วนหลังนะคะ ที่ต่อกับซี่โครงอะเนาะที่นี่เขาจะเรียกว่าตรงเนี้ยมันจะมีเนื้อเยอะเนื้อเยอะออกมาเลยจะเป็นเนื้อคอตเล็ตนะคะ ก็อันนี้เราทำความสะอาดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาลงไป จริงๆน้ำต้องเดือดตลอดเวลานะคะแต่อันนี้ก็คือแค่โชว์เฉยๆเนาะว่าคือยังไง แล้วก็นะคะ เอา คิดภาษาไทยไม่ออก ซีอิ๊วขาวเทลงไป อันนี้ก็จะเป็นใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ บางทีมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก ซอสหอยนางรมนะ ประมาณสักเกือบ2ช้อนโต๊ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ใส่ค่ะแล้วแต่คนที่ชอบเลยอะไรที่คิดว่าอร่อยอันนี้ก็สักประมาณสัก 2-3 ช้อนชาก็จัดลงไปเลย2ช้อนชานะคะ ผงปรุงรส ทำต้มกระดูกหมูแต่ใส่ผงปรุงรสไก่ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลไปน้ำตาลทราย ปกติที่บ้านใช้น้ำตาลทรายแดงแต่น้ำตาลทรายแดงไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้ อันนี้เป็นเกลือ เกลือใส่นิดนึงประมาณ1ช้อนชาเนาะ น้ำกระเทียมดองนะคะน้ำกระเทียมดองอันนี้ใส่หัวไปหัวนึง น้ำกระเทียมดองเดี๋ยวตวงประมาณ1 2 3 4 5 6 7ก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวแครอท เพิ่มความหวานอูมามิลงไป จริงๆอ่ะเราต้องต้มจริงๆเราต้องต้มกระดูกก่อนให้กระดูกมันสุกก่อนนะคะเพราะว่าเราจะได้ ตอนหม้อเดือดต้มกระดูกเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่มันกำลังเดือดๆอยู่เนี่ยเราจะได้ ตักพวกที่มันเป็นฟองไปในอย่างน้อยน้ำมันจะได้ใสแต่ว่าอันนี้แค่โชว์นะคะ เดี๋ยวเอาไปตั้งหม้อต่อนะ โอเคอันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมทำน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มแต่ว่าเราใช้น้ำจิ้มสำเร็จอันนี้ร้านเรามีขายนะคะ พันท้ายนรสิงห์ ร้านเรามีขายนะคะ 3 Euro bla bla อันนี้ที่ร้านเรามีขายนะคะร้านเรามีขายเยอะกว่านี้อีกนะเดี๋ยวดู ที่เยอรมันนะคะส่งทั่วยุโรปนะคะ มีพริกเนาะแล้วเพราะว่าเราขาดพริกไม่ได้จริงๆนะคะชีวิต นี่เราก็จะสับพริกนะคะใครชอบใหญ่ๆก็ทำใหญ่ๆใครชอบเล็กๆก็ทำเล็กๆนะคะ หั่นพริกหั่น พริกนะโอเค โอ้ยตายแล้ว เพราะว่าบ้านนี้ชอบกินเผ็ดนะคะ โอ้ย กระเด็นกระดอน บ้านเราชอบกินเผ็ดเราก็ต้องใส่พริกเยอะๆนะคะ พริกโลนึงอ่ะเชื่อไหมกินไม่ถึงเดือนนะ มาไหนจะส้มตำไหนน้ำหนมจีนไหนจะ โอ้ยแหนมนู่นนี่นั่นแป๊บเดียวก็หมดค่ะพริกโลนึงอ่ะ เวลาสั่งพริกทีต้องสั่งเยอะๆเอามาให้หนึ่งลัง บางทีก็4 โลมั่งบางทีก็9 โลมั่งอะไรประมาณเนี้ย นี่เราจะเอามาใส่ในนี้เด้อ คันดังดีแท้กินไหม ก็ใส่ให้มันเป็นเขียวๆแดงๆเนาะมันจะได้แบบว่า colorful นิดนึง colorful ฝรั่งไม่เข้าใจนะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะบ้านนี้ก็กินกระเทียมเปลืองอยู่นะ ฝรั่งอาจจะเหม็นนะแต่คนไทยชอบฝรั่งบ้านนี้ชอบด้วยแหละ เรื่องของเรื่อง บางคนก็อันนี้หั่นเลยนะแต่ว่า ถ้าเราบุบก่อนนะ มันจะสบายกว่ามันจะสบายกว่า มันจะแบบ มันจะเร็วนะเรื่องของเรื่องนะ มันยังไง ได้ยินไหมคะเพราะว่าค่อนข้างจะพูดเบามัน มีอารมณ์ที่ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเอื่อยเฉยแฉะนะวันนี้นะอารมณ์มันไม่ค่อย มามันยังไม่เมายังไม่ได้น้ำ มหัศจรรย์น้ำอมฤตนะคะ ถ้าได้น้ำอมฤตสักหน่อยนี่คือ เสียงมันจะดังฟังชัด ก็สับๆมาเนาะกระเทียมสับนะเขาว่ากระเทียมสับใช่ไหมมันก็ต้องสับๆนะ สับๆชอบๆโอ๊ยตายแล้วขั้นดัง อย่าว่ากันเด้อไม่ได้เฮ็ดให้ใครกินหรอกเฮ็ดให้เจ้าของ สับๆนะคะ สับๆซอยๆใครซอยเก่ง ใครซอยเก่ง ก็เก่งแหละดูสิทั้งสับทั้งซอยดูดิ เก่งมากเลยไหมเนี่ย บ้านเรากินกระเทียมเยอะมาก บ้านพ่อกับแม่อะต้องปลูกกระเทียมให้เราสวนหนึ่งอะ <laughs> ไม่พอ เชื่อไหมปลูกกระเทียมสวนหนึ่งไม่พอ กระเทียมที่สวนที่แบบว่า สวนที่เขาจัดล็อกๆเป็นสวนน่ะนะที่ต่างประเทศที่เขาจัดล็อกเป็นสวนที่ให้บางคนบางทีก็ซื้อได้หรือเช่าได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เอออันนั้นแหละ สวนหนึ่งอ่ะ พ่อแม่ปลูกกระเทียมให้เราเนี่ยนะ เพราะเขารู้ว่าเรากินเยอะแล้วเราเอามาใช้ในการแบบปรุงอาหารแบบ ทำขายอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ เขาก็ ปลูกให้เราหนึ่งสวน มันเป็นสวนว่างที่ญาติแกนั่นแหละ ญาติแกเสียทั้งผัวทั้งเมียแล้วเป็น ญาติก็คือพี่สาวของแม่เนาะ เขาเสีย พอเขาเสียแล้วพ่อเขาพ่อก็คือสามีของ คุณป้านะ แกก็เสียตาม แกตรอมใจ แล้วทีเนี้ยลูกชายก็อยู่ไกลเขามันสวนมันก็เลยอยู่บ้านแม่ย่าไง แม่ย่าแกก็เลยแบบเออเออเดี๋ยวจะรับดูแลให้ แกก็เลยไปปลูกกระเทียมไว้ให้เรากิน แกก็เอาทั้งสวนอะปลูกกระเทียมอย่างเดียวเลยนะ มาให้ลูกรู้ว่าลูกกินกระเทียมแล้วก็ปลูกพริกด้วย ปลูกพริกใส่เรือนกระจก แต่แกไม่ได้ปลูกพริกจินดาบ้านเรานะ แกปลูกแบบว่า เป็นพริกแม่มดนะแม่พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอ่ะแม่ แล้วทีเนี้ย ตอนแรกเราก็ไม่กล้ากินหรอกกินไปกินมาเอาหอมเว้ย พอเอามาตากแดดแล้วก็เอามาคั่วทำพริกป่นอ่ะอุ้ยเลิศเลย สุดยอดมากหอม เวลาเอามาตำส้มตำก็หอมนะ พริกอันนั้น นี่ค่ะ แล้วก็ เทเราจะเทอันนี้เดี๋ยว ทำให้ดู for example นะคะ แบบนี้เนาะ มากน้อยแล้วแต่นะ มากน้อยแล้วแต่ตามใจ ซื้อได้นะคะ <laughs> ซื้อได้ที่ใน Facebook นะคะ HarzerAsia <laughs> หรือติดต่อมา Facebook ของเราหรือทาง YouTube ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ ใส่มะนาวด้วย พอดีว่ามะนาวสดของเราไม่ใช่หมด ไม่ได้เอามาจากบ้าน อันนี้เราทำอยู่ร้านเนาะ ก็โรยลงไปใช่ไหม อันนี้ก็คือตามใจชอบนะคะ แบบใครมักหลายมักหน่อยก็แล้วแต่ตามสบาย แล้วก็ตักอันนี้ใส่ จริงๆอ่ะ จะต้องใส่อันนั้นด้วย ที่เป็น coriander อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านเราอ่ะ coriander What's coriander in Thai? ตัวแต่ละกู ต้นผักชีผักชี ผักชี ผักหอมป้อม นี่ แล้วก็นี่นะคะ พร้อมจุพร้อมจุ โอเค แล้วก็กินนะคะ ได้เวลากินแล้วค่ะ หลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไร เตรียมตัว เตรียมพร้อมอุปกรณ์มา ได้เวลากินแล้วนะจ๊ะ จะเล่าให้ฟัง หม้อนี้ดีอย่าง อันนี้เรามีหม้อ เรามีสองแบบนะ หม้อไฟฟ้าแบบนี้ใหญ่อยู่ แล้วก็หม้อที่เราซื้อมาสำหรับทาน สำหรับกินตอนหน้าหนาว ด้านหน้าร้อนนะ อันนี้สำหรับหน้าหนาวก็คือกินในบ้าน อีกอันก็คือเป็นสำหรับใช้ถ่านสำหรับกินข้างนอกอะเนาะ ตอนนี้เราทำคลิปตอนหน้าหนาวกันนะคะ เราก็จะกินแบบ เรามีสองช่อง ช่องนี้สามารถใส่ หรือสองช่อง ช่องนี้ก็ใส่เป็นน้ำธรรมดา น้ำธรรมดา หรืออาจจะน้ำธรรมดา น้ำต้มยำ น้ำธรรมดา น้ำเย็นตาโฟ ก็รู้สึกว่าดีนะ โอเค อ่ะ เติมน้ำ มีไหม มีแบบนี้ด้วย เลิศเลิศ ข้างบนนี้ใส่มันหมูด้วย เดี๋ยว นี่เหมือนบ้านเราเลย ใส่มันหมูข้างบนด้วยนะ เห็นไหม มันอยู่ที่ไทยเลย อะไรมีก็ใส่ไป อะไรไม่มีก็ตามมีตามเกิดนะจ๊ะ ดู แบบสวยๆ ใส่หม่าล่าก็ได้นะ วันนี้เรามีผงหม่าล่าด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาหม่าล่ามาใส่อีก มีหม่าล่า อันนี้น้ำซุปที่เราทำ โชว์ไปตะกี้นะคะ รู้สึกว่าโอเคอยู่นะ ใส่แบบนั้นก็คือพอเลย แบบพอดีอ่ะ เท่านั้นคือพอดีเลยอ่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะ ก็คือพอดี นี่ ก็อันนี้ก็ใส่น้ำแล้วเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นหมึกกระดอง แล้วก็กุ้ง นี่ กุ้งซื้อมาตะกี้นะคะ อันนี้เป็นสเต็กนะ สเต็ก อันนี้ สเต็กแบบนี้ มันเป็นเนื้ออะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าคือดีอะ ละมุน <laughs> อันนี้ตับหมู มีสามชั้นเลยเห็นไหมเนี่ย มีสามชั้นแบบฉ่ำๆ มีสามชั้นฉ่ำๆ แล้วก็ อันนี้เจ็บมีรสปูอัดจ้ะ เจ็บมีรสปูอัดนะจ๊ะ ใครเกิดทัน เกิดไม่ทันไม่เป็นไรนะจ๊ะ วงใจแอน แม่แก่แล้วไม่เป็นไรเนาะ ให้อภัยกันได้เนาะ อันนี้แซลมอน แซลมอนแบบฉ่ำมากแม่ นี่ก็เป็นพริกกระเทียมที่เราทำไปตะกี้เนาะ อันนี้ก็น้ำจิ้ม แล้วก็วันนี้ทำสองเส้นนะคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นตา เกษตรบ้านเรามีขายนะจ๊ะ เข้าไปดูใน HarzerAsia นะคะ แบบนี้มี แบบนี้ก็มีด้วย นี่ อันนี้เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่ไวๆ บ้านเราก็มีขายเนาะ เนี่ย เส้นแบบนี้มีขายสองแบบเลย แล้วก็ ที่บ้านมีแครอทก็ใส่แครอทไป นี่เดี๋ยว อันนี้ทุกคนที่บ้านชอบกินมากเลย แต่จริงๆไปเก็บในป่าก็ได้นะช่วงหน้าหนาวนี่ในป่ากำลังเยอะ เห็ดหูหนู แห้งแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้มันก็จะกลับมาแบบ เบ่งบานสะพรั่งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้ง แล้วก็มีผักแล้วแต่คนชอบผักอะไรก็ใส่ไปตามนั้นนะจ๊ะ แน่มีบรอกโคลี ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเน้นผักมากเราเน้น3ชั้นเอา <laughs> โอเคนี่ น้ำมันเรากำลังจะละลายแล้วนะโอ้ยฉ่ำดิคิดถึงบ้านดิ เนาะ หมูกระทะที่บ้านเราเนาะคือจะคักว่ะ โอเค